ที่เป็นรอบแรกนะคะของเรื่องขัตติยาก็มีหนุ่มกันมา
อ่ะ
meeting ไปนะอ่ะเดี๋ยวนี้วันนี้ก็จะเป็นของคิวของหนุ่มฮั่นนะคะ ที่มีการแฟนคลับก็มารวมตัว meeting ไปดูเรื่องขัตติยาพร้อมกัน ก็เดี๋ยวให้ไปดูภาพบรรยากาศงานนี้กันค่ะ
โห
ขอเฮเฮภาพเลยครับ
พี่ฮั่นมาเสื้อชมพู
เอาเฮไหม หนึ่งสองสาม เสียงด้วยครับเสียงด้วย
หนึ่งสองสาม
อีกที ขออีกทีครับขออีกที
ขออีกทีครับขออีกทีหนึ่งสองสาม ตอนนี้อยู่สามสิบอยู่นะครับยังไม่ได้เลขสามเอ็ดนะรอแป๊บนึงนะ สามสิบเอ็ด สามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่ตอนนี้อยู่ที่สี่สิบอยู่นะครับ สี่สิบอยู่แล้ว
ไฮไลท์ ไฮไลท์เต็มมากเลย
สวยเวอร์วันนี้
ก็วันนี้เรา พี่ทุกคนนะครับเป็นแฟนของฮั่น เอฟ ซี นะครับ ก็อย่างที่รู้กันดีว่าวันเกิดน้องฮั่นวันที่เท่าไหร่ ก็คือเลยมาสองวันแล้วนะครับแล้วก็ทราบดีว่าเราต้องจัดงานกันในเมื่อวานนี้แต่ก็เลื่อนไปก็เลยวันนี้อยากจะมี อะไรเล็กๆน้อยๆเป็นของขวัญวันเกิดกับน้องฮั่นแล้วก็เป็นการเซอร์ไพรส์
ใคร ใครนะ เชียร์ใคร เพื่อใคร เพื่อใคร และอยู่กับใคร
ขอบคุณครับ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 
เราก็มีของขวัญให้น้องฮั่นด้วยนะครับ ท่านจะไม่
คือคือก็ขอบคุณจริงๆสำหรับทุกๆอย่างนะครับที่ที่ให้มานะฮะก็ไม่รู้จะตอบแทนยังไงนะครับ อะไรนะฮะ จริงๆนะฮะ ก็ เอ่อ คือขอบคุณทุกคนมากจริงๆครับผมก็รักทุกคนมากๆเหมือนกันนะฮะไม่มีคำพูดไหนจะพูดไปเยอะกว่านี้แล้วกันก็รักทุกคนนะครับแล้วเดี๋ยว ก็ ยังไง มี อะไรพิเศษมอบให้คืนใน วันเกิดเหมือนกันนะตอนที่จัดงานเดี๋ยวใครได้ไปก็ไปดูกันส่วนใครที่ไม่ได้ไปรอดูทางคลิปวิดีโอก็ได้นะจ๊ะ ครับผม ขอบคุณครับขอบคุณครับ โอ้ดีนะ ถ้าเอ่อถ้าเล่นดีนะฮะไปบอกต่อนะฮะยังเหลืออีกห้ารอบนะฮะ
ขอเฮเฮภาพเลยครับ เอาเฮไหม หนึ่งสองสาม เสียงด้วยเสียงด้วย
นี่แฟนคลับเขามีความสุขตั้งแต่ก่อนเขาไปดูเลือดคาติยาแล้วนะ
อื ม ใช่
happy พี่ฮั่นใส่มากใส่แบบใส่กิ๊กเลยอ่ะ
เนาะ ใช่แบบเหมือนทุกอย่างแล้วหุ่นก็ดีล่ำแล้วคือเขาก็ดูน่ารักน่ารักคือมองให้น่ารักก็น่ารักมองให้เท่ก็เท่นะค่รบทุกรูปแบบจริงๆจริงๆนะอ่ะ
โอ้ firm ใช ครบครบเครื่องครบเครื่องเออนะใส่เวอร์โอ้โหคิดดูสิว่าเฮ้ยอยู่ด้วยแค่ถอดเสื้อก็เฮ้ย
เอ้ ย
เพ้อเพ้อเพ้อไปเองตอนนี้อืมไงใส่กิ๊กอ่ะ
ค่ะ ค่ะเอออ่ะเดี๋ยวเมื่อกี้ไปดู meeting หนุ่มฮั่นและอันนี้ก็อีกอันนึงนะคะเป็นภาพบรรยากาศงานเมื่อวาน
ค่ะ